สวัสดีค่ะ เคชมค่ะ Health and Beauty Tips วันนี้นะคะ ชมจะให้เคล็ดลับในเรื่องของการอัพหน้าใสไร้ฝ้าค่ะ มีคนติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะจริงๆเลยค่ะ ในเรื่องของปัญหาเรื่องของฝ้านะคะ สาเหตุในเรื่องของฝ้าเนี่ยเกิดขึ้นจากความร้อนปัจจัยมลภาวะทางแสงแดด บ้านเราร้อนขึ้นทุกวันเนาะนะคะ แดดแรงขึ้นทุกๆวัน บวกกับปัจจัยอื่นๆ ในการเลือกใช้ครีมนะคะ พอเวลาหยุดใช้มีโอกาสทำให้เกิดฝ้าถาวรได้ จึงอยากที่จะให้ 3 เทคนิคในเรื่องของการอัพหน้าใสไร้ฝ้าค่ะ ข้อแรกค่ะนะคะ เมื่อฝ้าเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องเน้นในเรื่องของการกระบวนการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวของเราค่ะ การผลัดเซลล์ผิวนะคะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยทุกๆ 21 วันอยู่แล้ว แต่เวลาที่ผิวเราเนี่ยมีอายุเพิ่มขึ้น มันจะทำงานได้ช้าลงนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้กลุ่มที่เป็นสารสกัดในเรื่องของ AHA ค่ะ อาจจะเป็นกลุ่มของสารสกัดจากกลุ่มผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ข้อนี้ค่ะจะช่วยทำให้เรื่องของฝ้าและผิวของเราเนี่ยจะค่อยๆ กระตุ้นการไหลเวียนและผลัดลอยตัวขึ้นมา และจนทำให้ฝ้าจางหายไปนะคะ และข้อที่ 2 ค่ะ เน้นในเรื่องของการชะลอและยับยั้งเม็ดสีเมลานินค่ะ การเลือกใช้สารสกัดในกลุ่มที่ยกตัวอย่างนะคะ วิตามิน B3 พวกนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวยังไม่พอ มีการยับยั้งสร้างเม็ดสี การชะลอนะคะแล้วก็ทำลายเม็ดสีเมลานินที่เกิดขึ้นค่ะทำให้บริเวณที่มีเม็ดสีหรือฝ้าที่เกิดขึ้น จะค่อยๆจางลง แล้วก็ควบคุมเม็ดสีเมลานินไม่ให้ผลิตมากเกินไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ หลังจากที่ผิวของเรามีการผลัดเปลี่ยนแล้วนะคะ และเม็ดสีเมลานินนะคะทำงานน้อยลงแล้วก็ชะลอแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องดูแลให้ผิวของเรามีความกระจ่างใส แข็งแรงแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ การเลือกใช้สารสกัดในกลุ่มของสาหร่ายแดงนะคะ หรือนาโนเซอร์วิสซีค่ะ อนุภาคของนาโนไลโปโซมที่บรรจุอยู่ในวิตามินซีนะคะ และสารสกัดที่เป็นสาหร่ายสีแดงจะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ มีความขาวกระจ่างใสภายใน 30 วันนะคะ และวันนี้นะคะ คุณจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลฝ้าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามี 3 วิธีนี้หรือ 3 สกัดธรรมชาตินี้เข้าไปอยู่ในบรรจุของครีมหรือสกินแคร์ที่คุณเลือกใช้ รับรองได้เลยว่าผิวของคุณจะอัพหน้าใสไร้ฝ้าได้แน่นอนค่ะ